ผิวหนัง
เสร็จแล้วนะคะ น้องแมวมาอาบน้ำตัดขนนะ เพื่อรักษาโรคผิวหนังนะ เจ้าของไม่ได้อยากได้สั้นมากนะคะ แต่ว่าก็ตัดให้เป็นบางจุดนะคะที่น้องเป็นโรคผิวหนังเนาะนะอย่างเช่นหางนะคะ พี่ช่างก็ตัดสั้นให้นะเพราะน้องเป็นผิวหนังนะ ร้านอาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขนะคะเบอร์โทรศัพท์ 0866404443 นะคะรายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสา ตัดขนให้น้องหมาจรและน้องหมาพิการตามมูลนิธิต่างๆนะคะอนุโมทนาบุญร่วมกันนะดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนพี่ช่างรับหมดนะคะ ปันได้
น้องแมวนะครับมาอาบน้ำตัดขนไปทรงบูตัวสั้นเหลือ1เซนไว้หน้ากลมไว้หางทรงหางกระรอกนะครับเพื่อลดปัญหาเรื่องขนหลุดร่วงลดปัญหาเรื่องขนพันกันจะได้ลดการสะสมความร้อนในร่างกายด้วยนะครับลดการสะสมเห็บหมัดด้วยเดี๋ยวพี่ช่างจะตัดขนให้เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าน้องตัดขนเสร็จแล้วเป็นยังไงนะ
มีปัญหา เปียกน้ำตลอด
ตรงนี้ตรงหางของน้องนะครับเป็นเชื้อรานะพี่ช่างก็จะโกนออกให้เลยนะครับแล้วก็ตรงฝ่าเท้าด้วยนะ ฝ่าเท้าหน่อยใจเย็นลูกใจเย็น
จับเท้าไม่ได้เลย
จับเท้าไม่ได้เลยนะโอเคครับเดี๋ยวพี่ช่างดูแลให้นะครับ เรากำลังอาบน้ำให้กับน้องแมวนะครับหลังจากที่พี่ช่างตัดขนให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ น้องมีปัญหาเรื่องเชื้อราด้วยพี่ช่างก็จะใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรที่ช่วยดูแลปรับสภาพผิวหนังและขนนะครับแล้วก็ลดพวกปัญหาเรื่องเชื้อรานะครับจุดไหนที่เป็นเชื้อราที่เห็นเด่นชัดพี่ช่างก็จะโกนขนออกให้นะครับเพื่อที่จะใส่ยาได้ง่ายขึ้นนะครับดูแลได้อย่างทั่วถึงอย่างตรงหางเนี่ยเป็นตั้งหางเลยนะพี่ช่างก็ โกนขนสั้นออกให้เลยนะครับเนี่ยมันเป็นถึงปลายหางเลยนะเดี๋ยวพี่ช่างจะขัดเอาตรงสีดำๆนี้ออกให้นะครับเพราะว่าจะได้เปิดให้อากาศ เข้าได้ง่ายนะครับมันจะได้ไม่อับนะครับเพราะว่าความอับชื้นมันจะเป็นสาเหตุของเชื้อรานะครับ บริเวณฝ่าเท้าก็เช่นกันนี่นะฮะเห็นไหมลายดำๆตรงนี้นะ พี่ช่างก็โกนขนออกให้แล้วนะครับแล้วก็เปิดเท้าเราจะเห็นผื่นแดงเต็มฝ่าเท้าของน้องเลยเห็นไหมครับ นี่นะ จุดไหนที่มีพวกเชื้อราพี่ช่างก็จะนะครับโกนขนออกให้เลยนะครับมันจะได้ ลดความอับชื้นแล้วก็จะได้รักษาใส่ยาได้ง่ายขึ้นน้องใจหาย ได้ไวขึ้นนะอาบน้ำตัดขนดูแลสุขภาพผิวหนังและขนนะครับร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับเบอร์โทรศัพท์ 0866404443 ครับ อาบน้ำตัดขนกำจัดเห็บหมัดทั้งสุนัขและแมวดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนรับหมดนะครับมีบริการรับส่งด้วย นัดหมายจองคิวกันก่อนล่วงหน้า1วันที่ 04443 ครับ รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสา ตัดขนให้กับสุนัขจร สุนัขพิการ ในมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวพาน้องไปอาบน้ำให้เสร็จแล้วเป่าขนกัน
ผิวหนัง
เสร็จแล้วนะคะ น้องแมวมาอาบน้ำตัดขนนะ เพื่อรักษาโรคผิวหนังนะ เจ้าของไม่ได้อยากได้สั้นมากนะคะ แต่ว่าก็ตัดให้เป็นบางจุดนะคะที่น้องเป็นโรคผิวหนังเนาะนะอย่างเช่นหางนะคะ พี่ช่างก็ตัดสั้นให้นะเพราะน้องเป็นผิวหนังนะ ร้านอาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวซาลอนในศูนย์เกษตรมขนะคะ เบอร์โทรศัพท์ 086 640 4443 นะคะรายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสา ตัดขนให้น้องหมาจรและน้องหมาพิการตามมูลนิธิต่างๆนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะดื้อเดี้ยนดูกัดสะบัดเหวี่ยงวีนพี่ช่างรับหมดนะคะปันได้